สมัครมาตรา สามสิบเก้า นานแค่ไหนจึงได้ความคุ้มครอง สวัสดีครับ นี่คือ YouTube Channel HR Comm Arts คุณอยู่กับผมสราวุธชัยดี ที่แรกนะครับผมบันทึกคลิปไปรอบนึงแล้วนะครับ ผมตอบเลยครับว่าทันทีนะครับ เพราะว่าโดยส่วนมากแล้วเนี่ย คนที่สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ก็คือเป็นมาตรา สามสิบสาม มาในคราวเดียวแบบยาวๆ แล้วก็ออกมาแล้วก็มาสมัครนะครับ ความคุ้มครองในกรณีที่เป็นสีเขียวๆ ห้า กรณีนี้ ก็จะต่อเนื่องไปทันทีครับ แต่คราวนี้ผมคิดไปคิดมาครับ อาจจะมีบางคนที่แปลกพิสดารกว่าคนอื่นนิดหนึ่งนะครับ ก็คือออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ในช่วงที่เป็นมายาวๆนะครับ อย่างเช่น เคยเป็นมา หนึ่ง ปีเต็มๆ แล้วก็เว้นวรรคไป ห้า ปี สิบ ปี แล้วกลับมาเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม อีกครั้งหนึ่ง แต่เป็นเพียงแค่เดือนหรือ สอง เดือน แล้วออกไปแล้วมาสมัครมาตรา สามสิบเก้า อ่ะก็อาจจะไม่ได้ทันทีนะครับ บางกรณียังไม่เกิดสิทธิขึ้นเลยก็เป็นไปได้นะครับ มาทบทวนหลักเกณฑ์นะครับ หลักเกณฑ์ในการที่จะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ได้นั้น อย่างแรกครับ ต้องมีการส่งเงินสมทบมาแล้ว ไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือนครับ และความเป็นผู้ประกันตนเราสิ้นสุดลง ยังไม่ถึง หก เดือน เราสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ได้นะครับ ดังนั้นนะครับ ผมอยากให้ดูแบบนี้ดีกว่านะครับ ว่าจะคุ้มครองหรือไม่คุ้มครองให้เรานับย้อนกลับไปในช่วงที่ผ่านมาครับ อย่างเช่น กรณีเจ็บป่วยเนี่ย ผมวงเล็บเอาไว้ว่า สามในสิบห้า นะครับ ก็คือมีการส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า สาม เดือน ภายใน สิบห้า เดือน ให้เรานับย้อนไปครับใน สิบห้า เดือนที่ผ่านมา ในการที่เราเป็นผู้ประกันตนทั้งมาตรา สามสิบสาม ทั้งมาตรา สามสิบเก้า เนี่ย เอามานับรวมกันนะครับ นับรวมกันแล้วเนี่ย มีส่งเงินสมทบถึง สาม เดือนไหม ใน สิบห้า เดือนที่ผ่านมา ถ้าส่งถึง สาม เดือน ก็ได้รับความคุ้มครองครับ แต่ถ้ายังไม่ครบ ก็ยังไม่คุ้มครอง ครบ สาม ใน สิบห้า เมื่อไหร่ คุ้มครองเมื่อนั้นครับ กรณีอื่นๆก็เหมือนกันนะครับ ทุพพลภาพครับ สาม ใน สิบห้า เหมือนกัน คลอดบุตรนะครับ ห้า เดือนใน สิบห้า เดือนเหมือนกัน แล้วก็สงเคราะห์บุตร สิบสอง เดือนใน สามสิบหก เดือนครับ ส่วนกรณีชราภาพเนี่ยไม่ต้องไปกังวลครับ เป็นกรณีเดียวที่นับต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ครับ เราเว้นไป ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี เรากลับมาเป็นผู้ประกันตนใหม่ เขาก็บวกของเก่ารวมกับของใหม่ไปด้วยนะครับ ระยะเวลาของเก่าที่เคยสะสมเอาไว้ ก็มาบวกระยะเวลาของใหม่ด้วยนะครับ คงจะได้คำตอบนะครับ ก็เอาเป็นความแน่นอนแล้วก็ใช้ได้ครอบคลุมทุกคนนะครับ ใช้การนับ จะบอกเราได้มากที่สุดนะครับว่า เราได้รับความคุ้มครองหรือยังนะครับ ไม่ว่าจะกลับไปเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หรือมาตรา สามสิบเก้า ก็ใช้วิธีเดียวกันนี้ได้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดติดตาม YouTube Channel HR Comm Arts กันด้วย แล้วกลับมาพบกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ